ขยับ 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 นะ เอาครับ โอ้ หนึ่งแต้ม หนึ่งตัว สองตัว เฮ้ย ได้เสา
เที่ยวไปเที่ยวมา แต่ว่าน้ำมันสิเบิดบ่ ต้องเติมน้ำมันแต่ละเทื่อ กี่ครั้ง
จากนาฬิกา
ดูดน้ำมันเนี่ยได้ไหม
สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายทุกคนครับ วันนี้มื้อนี้นะครับ พาพี่น้องพาน้องนะครับ มาเลาะเทศกาลงานแข่งเรือนะครับ ของอำเภอเขมราฐนะครับ เริ่มเมื่อวานนะครับ ตั้งแต่เมื่อวาน 20 ฮอด 22 นะครับผม ไป เราพาพี่พาน้องไปหาเลาะเบิ่งนะครับ มีหยังแหน่นะครับ เด็ดๆ มาฝากพี่ฝากน้องนะครับ ไป โอเค เลาะสละละ โอ้ หมากอีหยังนอ เป็นหนามๆ นี่นอ นี่แม่นหมากเป็นหนามๆ นี่คือกันหมากอีหยังนอ โอ้ อย่าฟ้าวเซาเด้อครับ ผมสิมาซื้อยามผมกลับมา ครับผม พาน้องมาเลาะครับ อันนี้ ไปดูงานแข่งเรือครับ ไปเบิ่งว่ามีหยังแหน่ หลายครับ หลายเหรียญเลย งานเก่าแล้วครับ
ก็น่าจะคว้างกับพวกปลาเป็นปลาไส้ปลา
เรือครับ ว้าว นี่ครับ เริ่มแล้ว
ลูกละ4 บาท3 ลูก 100ลูกละตัวครับผมให้ลูกละตัว
ไปไหม
แต่ถ้าได้สามตัว
ไปก่อนป่ะ
สามตัวแล้วผมไม่ให้เล่นต่อนะ ถ้าได้สามตัวผมไม่ให้เล่นต่อนะ ถ้าได้สามตัวแล้วผมไม่ให้เล่นต่อนะครับผมไม่หยุดเล่นเลยเนอะเข้าไปใกล้ๆชิดเหล็กเลยครับชิดเหล็กเลย ชิดเหล็กเลยครับผม
ว้าว
ลูกละตัวเลย ใกล้ๆครับผมใกล้ๆใกล้ๆ ลูกละตัวเลยลูกละตัว
ดูครับ มาแล้ว ปลาเป้าครับของจริงอ่ะ จริง ครับ เหมือนเดิมครับ ว่า แม่งครับ สวย ผม
แม่สังเกตมันสีมันหลดถ้ามันแบบ
สวยมาก
มัดปากแบบไม่ใช่กระเป๋าไกลนะ แหนมทอดจ้า
แหนมทอดครับแซ่บๆอะไรครับ
มัดปากมาก เยลลี่น้ำผลไม้
อ๋อเยลลี่ครับเยลลี่ครับเยลลี่พี่เขาบอกว่าเยลลี่ ว้าว ว้าว โย่ ของกินครับพวกเราครับ ขาดไม่ได้ครับ
อันละ3 5 3แบบนะคะ
ถังแตกครับ คนไรครับ เบิ่ง
นี่ทุกคนนะนี่ครับ ตอนนี้นะครับมันแข็งไปเลยจากลูกนิ่มๆนะทุกคน พี่วางจะลองให้จันยักษ์กินนะทุกคน เดี๋ยว เดี๋ยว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 นะ ดูนะรับเอาอ่ะ
บ่ฮ้อนบ่ ไม่ร้อนบ่
เย็นมากเลย กินไหมนี่กินไหม เอา 140 อ่ะเอา
เนี่ย
140 เอาโลหนึ่งอ่ะ
จ้ะ มะม่วงเบาครับ ว้าว ไก่ทอดเกาหลีครับ มา มาครับ มา มา อร่อย อร่อยครับ นะ ว้าว
เอาอีก เอาโลอีก
ครับ เกาลัดครับ เกาลัด เกาลัด มา แล้วก็มาครับ พระเอกของงาน เอา 20 20 20 ตัว ขยับ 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 นะ เอาครับ โอ้ หนึ่งแต้ม หนึ่งตัว สองตัว พลาดครับ ยังพลาด สองตัว สามตัว สี่ตัว แปดตัว จากไหนเนี่ย แม่นครับ จากนี้ก็ครับ พูดนะครับ ตัวน้ำเงินครับ ตามไป จาก โซ่ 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 มา มา แจ๊คพอตแตก
ถ่ายรูป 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 ถ่ายรูป
เฮ้ย ได้ไดเสาร์ นะครับ เล่นเด็กๆ ครับ
มาตามกันต่อนะคะ 3 4 5 ตอนนี้เป็นคู่สี่นะคู่สี่ แสงพนาน้อยสอแสงพนาแดง โลกรักสักห้วยยางน้ำเงิน12,000กับยกสามตามเลย5 ยกนะ
มา ครับผม คนเยอะมากนะครับวันนี้นะครับ ก็ คง อำลาพระจากพี่น้องเพียงเท่านี้นะครับไปโอกาสหน้าครับผมงานแข่งเรือเขมราฐครับมามืออื่นยังท่านนะครับงาน20ถึง22นะครับตุลาคมนะครับมืออื่น นะครับมีปลานะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe น้ำด้วยพี่น้องเด้อนะครับโอกาสนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ ครับพี่น้องเบิ้งต่อไปครับ